กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง 7สำนัก7อาจารย์พี่น้องมื้อนี้ เป็นมือสุดท้ายโค้งสุดท้ายพี่น้อง มี2เด้ง มี2ช็อตนะครับ ภายในมือเดียว พี่น้องนะครับรัฐบาลไทยตอนแรกนะครับ ตอนกลางคืนลาวพัฒนา ทางช่อง พ่อใจดี7สำนัก7อาจารย์ เฮ็ดให้พี่น้องมือนี้ได้2เด้ง แน่นอน อยู่กับดวงกับโศกกับวาสนาพี่น้องนะครับ จังได้ก็ได้พี่น้อง นะครับ ผู้บ่หมานแท้ๆก็ได้เด้งเดียวพี่น้องบ่ว่าสิว่าละเท่าหรือลาวหรือไทย ผู้หมานผู้ดวงผู้โศกได้2เด้งแน่นอนนะครับ สำหรับ ไทยกับลาวพี่น้องพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของอาจารย์แก้วลาวพัฒนาเด้อลาวพัฒนาของอาจารย์แก้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับเนาะ มาใหม่ๆ ชุดแรกครั้งแรกแตกเลยพี่น้องแม้กระแทกแต่กระทั่งตัววิ่งแตกทั้งจับกูพี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้องวันที่1ตุลา ลาวพัฒนากับอาจารย์แก้วเนาะ วันที่1พี่น้อง วัน ที่1ต่อคออาจารย์เพิ่นจะให้หยังพี่น้องนะครับ สิถึกตาถึกใจพี่น้องบ่เนาะนะครับเนาะไปเบิ่งกัน นะครับอาจารย์แก้วเด้อ เพิ่นก็เขามางวดแรกเพิ่นก็แตกเลยพี่น้องงวดแรกก็แตกเลย นะครับ ลาวพัฒนา ไทยมันก็ลงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อไทยก็ลงไปแล้วนะครับ ลาวก็ลงแล้วไทยก็ลงแล้วนะครับ ลาวพัฒนา นะครับออกแก้วพี่น้องสุดยอดดีแนวทางของเพิ่นพี่น้อง สมกับเพิ่นซาเพิ่นลือกันอยู่ดอกแถวบ้านแถวซองเพิ่น นะครับ ออกแก้วพี่น้อง นะครับวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง นะครับ สมกับเพิ่นซาเพิ่นลือพี่น้องเอาความจริงเลย นะครับ อาจารย์แก้ววิ่งบนล่างพี่น้อง 5กับ7% 5เอา เพิ่นวิ่งตัวใดก็ตัวนั้นล่ะพี่น้อง นะครับวิ่งตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับผลมาจังใดเฮาก็ไปจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับจังใดผู้ใดเริ่มต้นเป็นแฟนคลับแฟนช่องของ อาจารย์แก้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเพิ่นเด้อ ลาวพัฒนาแสดงให้เห็นแล้ว สูตรของเพิ่น เป็นจังไดพี่น้อง ชัดเจนอยู่เนาะสูตรเพิ่นเนาะ นะครับ สูตรอาจารย์ก็มาดีอยู่เด้อ แม้จะเป็นตัวกลับมันก็ยังมาพี่น้องนะครับ ก่อนสิไปจับคู่พี่น้องมาดูย้อนหลัง ก่อนจะไปจับคู่มาดูย้อนหลังกันนิดนึงนะครับเนาะ อวดกันแน่โชว์กันแน่ครั้งแรกคลิปแรก พี่น้องครับนี่คือคลิปแรกครั้งแรก ของอาจารย์แก้วได้พี่น้องเด้อลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่นะ29ที่ผ่านมาพี่น้องนะครับเนาะ29ที่ผ่านมาพี่น้องนะครับเนาะคือวันศุกร์พี่น้อง อาจารย์แก้ววิ่งบนล่าง4กับ8พี่น้องมาที่4นะ จับคู่41 42 43เข้าที่47นะครับ82 84 85 89แนวทางออก5 4 2 7 7 4นะครับ ลองดูพี่น้อง บนออก74แต่อาจารย์มี47นะครับถือว่าแตกนะพี่น้อง นะครับ27บ่มีพี่น้องนะครับก็ถือว่า4สุดยอดจับคู่ บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับไม่ธรรมดา อย่างไรก็ฝากติดตามไว้ในพี่น้องอันนี้งวดแรกของเพิ่นตามต่องวดที่2พี่น้องนะครับตามต่องวดที่2เด้อ ตามต่องวดที่2ของอาจารย์แก้วพี่น้องนะครับจับคู่ยังไงพี่น้องจับคู่เนาะอาจารย์แก้วจับคู่พี่น้อง นะครับ อาจารย์แก้วจับคู่นะครับ5เดี๋ยวได้พี่น้องสักครู่เด้อ5 3 5 6 5 7 5 8พี่น้องนี่คือแนวทางของอาจารย์แก้วเด้อ นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแนวทางมีเขามีหลุดได้สำหรับแนวทางของอาจารย์แก้วเด้อ นะครับพี่น้อง จุดที่2นะพี่น้องนะ70พี่น้อง 76 78 79 นะครับ นี่คือแนวทางของอาจารย์แก้วเนาะนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นแล้ว แสดงให้เห็นแล้วงวดที่ผ่านมาของลาวพัฒนา ทุกคนคงสิรอคอยอาจารย์แก้วคือกันนะครับ ผลประกอบการ ผลออกมา ถือว่าสุดยอดพี่น้องนะครับ ครั้งแรกแตกเลยพี่น้องนะครับเนาะ มาตามต่องวดที่สองนะครับ งวดแรกก็แตกก็เห็นแล้ว งวดที่สองสิแตกหรือบ่แตกพี่น้อง เฮาก็สิได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับแนวทางอาจารย์แก้ว พี่น้องครับ แตกต่อหรือบ่ต่อพี่น้อง งวดที่สองของอาจารย์แก้วนะครับ งวดแรกที่ผ่านมาก็เห็นกันแล้ว งวดที่สองแตกหรือบ่แตก ลาวพัฒนาวันที่ 1 ตุลา 2568 อาจารย์แก้ว วิ่งบนล่าง 5 กับ 7 พี่น้อง จับคู่ 53 56 57 58 พี่น้อง 70 76 78 79 พี่น้อง งวดที่สองไปต่อได้บ่พี่น้อง สำหรับอาจารย์แก้วเนาะ ยังได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์แก้วนำในพี่น้อง ให้กำลังใจเพิ่นเด้อนะครับ จั่งใดผู้ใดกดไลค์กดแชร์ ขอให้โชคดีมีชัย ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์พี่น้อง ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ